ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้ทั่วร่างของเฉินเซี่ยงปกคลุมด้วยเกราะสีทองอร่ามที่ศีรษะสวมทับด้วยหมวกสีทองเผยให้เห็นเพียงใบหน้าเมื่อครู่เฉินเซี่ยงจำต้องใช้สวมใส่เกราะเทพเต่าทมิฬมิเช่นนั้นเขาย่อมไม่อาจต้านทานคลื่นเพลิงเมื่อครู่ได้ ชุดเกราะสีทองอร่ามขับส่งให้เฉินเซี่ยงดูราวกับเทพเจ้ายิ่งรวมกับหมอกสีทองยิ่งทำให้เฉินเซี่ยงดูราวกับเป็นผู้ควบคุมพวกมัน นี่เป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงใช้เกราะเทพเต่าทมิฬต่อหน้าผู้คนมากมายเมื่อคนเหล่านั้นเห็นชุดเกราะของเฉินเซี่ยงพวกมันกลับรู้สึกหวาดกลัว ตะวันเพลิงบนฟากฟ้าประตูเพลิงสีทองให้กำเนิดบอลเพลิงสีทองที่มีขนาดหลายจ้างขึ้นอีกครั้งก่อนที่มันจะร่วงหล่นสู่พื้น เฉินเซี่ยงขบฟันการจู่โจมในครั้งนี้รุนแรงเทียบเท่าก่อนหน้าอีกอย่างแม้จะให้กำเนิดบอลเพลิงที่รุนแรงแต่ตะวันเพลิงสีทองที่อยู่บนฟากฟ้ากลับไม่มีทีท่าว่าจะอ่อนกำลังลงดูเหมือนมันจะต้องเตรียมการจู่โจมถัดไปแน่เฉินเซี่ยงคาดไม่ถึงว่าจะต้องทนรับการจู่โจมอีกมากหากไม่ใช่เพราะกลุ่มนิกายปีศาจโบราณเข้ามาบางทีเขาอาจก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว เฉินเซี่ยงหันมองผู้เชี่ยวชาญของนิกายปีศาจโบราณแม้พวกมันจะมีสีหน้าไม่สู้ดีแต่พวกมันก็แข็งแกร่งมากการจู่โจมของบอลเพลิงเมื่อครู่ไม่ได้ทำให้พวกมันบาดเจ็บ ส่วนเฉินเซี่ยงที่สวมเกราะเทพเต่าทมิฬกลับรู้สึกไม่สบายตัวผู้เชี่ยวชาญของนิกายปีศาจโบราณช่างแข็งแกร่งนัก บอลเพลิงกระทบพื้นราวกับดาวตกคลื่นเพลิงกวาดผ่านซึ่งน่ากลัวยิ่งกว่าการจู่โจมเมื่อครู่คลื่นเพลิงกวาดผ่านเป็นวงกว้างกว่าพันลี้พื้นดินที่ถูกเผาถูกแปรสภาพให้กลายเป็นผงสีขาวภูเขาขนาดใหญ่กลายเป็นพื้นราบในพริบตาพลังของความทุกข์ตรมแห่งนิพพานทำให้ผู้เชี่ยวชาญมากมายที่อยู่ห่างไกลตกตะลึงพวกมันไม่อาจเข้าไปใกล้ได้เพราะหากทำเช่นนั้นพวกมันจะได้รับผลกระทบไปด้วย เฉินเซี่ยงใช้ประการเต่าทมิฬเสริมการป้องกันให้เกราะเทพเต่าทมิฬทำให้เขาได้รับการป้องกัน2ชั้นแต่ถึงอย่างนั้นประการเต่าทมิฬกลับต้านทานการจู่โจมได้เพียงไม่กี่ครั้งก่อนจะพังทลายซึ่งนั่นแสดงอให้เห็นว่าความทุกข์ตรมแห่งนิพพานนั้นรุนแรงขนาดไหนหากมีคนที่สามารถครอบครองพลังได้เช่นเดียวกับความทุกข์ตรมแห่งนิพพานคนผู้นั้นจะแข็งแกร่งจนน่าตกตะลึง ความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่ประทานมาจากสวรรค์มีแต่ต้องทนรับเท่านั้นผู้คนต้องอดทนกับมันกระทั่งความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่ก้าวมาเยือนหากก้าวผ่านมันไปได้คนผู้นั้นก็จะกลายเป็นชาวสวรรค์ตามตำนานกล่าวขานผู้กล้ามากมายได้ตกตายภายใต้ความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่ก้าวและทำให้คนเหล่านั้นไม่อาจบรรลุถึงขอบเขตสวรรค์ หมอกปราณสีทองที่ปกคลุมรอบกายของเฉินเซี่ยงคือปราณเพลิงอันรุนแรงไร้เปรียบมันแทรกผ่านเข้ามาในเกราะเทพของเขากระทั่งเผาทำลายร่างกายภายในแม้จิตวิญญาณเพลิงจักรวาลภายในร่างจะต่อต้านเพลิงจากภายนอกแต่กลับยากที่จะทำเช่นนั้นเฉินเซี่ยงยังอยู่เพียงขอบเขตขันติความแข็งแกร่งจึงมีจำกัด ดังนั้นเขาจึงไม่อาจเปล่งพลังของจิตวิญญาณเพลิงเพื่อต่อต้านสวรรค์ได้ แต่ถึงอย่างนั้นเฉินเซี่ยงยังคงสามารถโคจรทักษะเพลิงเทพแปรเปลี่ยนให้เพลิงที่เข้ามาในร่างกลายเป็นเพลิงปราณธรรมชาติจากนั้นก็ใช้พวกมันให้กำเนิดเมล็ดเพลิงของจิตวิญญาณภายในร่าง ยามนี้ร่างกายภายนอกของเฉินเซี่ยงถูกแผดเผาทั่วร่างได้รับบาดเจ็บสาหัสโลหิตในกายเริ่มระเหกลายเป็นไอ แต่ในสถานการณ์อันตรายเช่นนี้จู่ๆโลหิตมังกรหยกภายในร่างกลับเริ่มแสดงอานุภาพแผนภาพหยินหยางภายในตันเถียนเริ่มหมุนวนส่งพลังช่วยซ่อมแซมทั่วร่างที่ได้รับความเสียหายอย่างเพียงไม่นานร่างกายของเฉินเซี่ยงก็ฟื้นคืนสู่สภาพสมบูรณ์ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าเหตุใดโลหิตมังกรหยกถึงได้น่าเกรงขามนั่นเพราะมันช่วยให้ผู้คนพ้นจากความตายได้ ไม่แปลกที่หลงเสวียจะกล่าวว่าในตระกูลมังกรจักรพรรดิของนางมีมังกรสตรีมากมายยอมพลีกายให้มังกรหยกเพราะหากพวกนางได้โลหิตของมังกรหยกมาครอบครองพวกนางก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ตราบนานเท่านาน ยามนี้หลงเสวียอีซูเหมยเหยาและเป่ยยู่ยู่ปิดผนึกสัมผัสศักดิ์สิทธิ์และตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์ดังนั้นยามนี้ พวกนางจึงไม่ทราบว่าเฉินเซี่ยงกำลังเผชิญหน้ากับภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ ไอ้เด็กเปรตทั้งหมดนี่เป็นแผนของเจ้าใช่ไหม เจียงเทียนหลูกล่าวด้วยความโกรธแม้มันจะไม่ได้รับบาดเจ็บจากการจู่โจมแต่ความทุกข์ตรมที่มันกำลังได้รับกลับรุนแรงยิ่งกว่าคราวที่มันก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่8เสียอีก ก็พวกเจ้ามันไม่มีสมองเองใครบอกให้พวกเจ้าเข้ามาหาข้าแบบนี้พวกเจ้ามันรนหาที่เองชัดๆเฉินเซี่ยงกลด่าพวกมันผู้เชี่ยวชาญของนิกายปีศาจโบราณแต่ละคนล้วนแข็งแกร่งพวกมันสามารถต้านทานและหักล้างอานุภาพของมหาภัยพิบัติจนเหลือความเสียหายเพียงน้อยนิดได้ ยามนี้เฉินเซี่ยงอยากให้พวกมันร่วมแบ่งเบาความทุกข์ตรมแห่งนิพพาน เจ้าไม่กลัวพวกข้าจะสังหารเจ้าบ้างเหรอ สภาพของเจียนเทียนหลูไม่ได้ย่ำแย่มากนักแม้แสงสีทองจะแฝงด้วยความร้อนที่น่าสะพรึงกลัวแต่นั่นไม่อาจทำอันตรายมันได้หากมันและผู้เชี่ยวชาญของนิกายปีศาจโบราณร่วมมือกันพวกมันก็จะมีโอกาสรอดแต่ถึงอย่างนั้นศิษย์รุ่นเยาว์ชั้นเลิศของพวกมันก็สลายกลายเป็นผุยผงไปจนหมดสิ้นแล้ว ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงที่เหลืออยู่ของนิกายปีศาจโบราณตกตะลึงกับความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงเป็นอย่างมากขนาดนักสู้ในขอบเขตนิพพานที่1และ2ของพวกมันยังไม่อาจทนต่อความทุกข์ตรมในนี้ได้กระทั่งตกตายไปแต่ยามนี้เฉินเซี่ยงกลับกำลังจ้องมองพวกมันด้วยรอยยิ้ม แล้วยังไง ถ้าข้าตายพวกเจ้าทั้งหมดก็ไม่รอดเหมือนกันถ้าไม่เชื่อก็ลองดูเกราะเทพสีทองของเฉินเซี่ยงเปล่งประกายผู้เชี่ยวชาญของนิกายปีศาจโบราณมากมายต่างจ้องมองด้วยความละโมบพวกมันรู้ว่าที่เฉินเซี่ยงยังรอดอยู่ได้เป็นเกราะชุดนี้ แต่พวกมันก็ไม่กล้าลงมือสังหารเฉินเซี่ยงเพราะไม่มีผู้ใดยืนยันได้ว่าหากสังหารเฉินเซี่ยงไปแล้วความทุกข์ตรมแห่งนิพพานจะหยุดหรือยังสำแดงฤทธิ์ต่อแต่หากเป็นตอนนี้พวกมันมั่นใจว่าจะเอาชีวิตรอดไปได้พวกมันจึงไม่อยากทำลายความมั่นใจข้อนี้ ตะวันเพลิงทองคำที่เก็บกักพลังงานมานานเริ่มสร้างบอลเพลิงสีทองอีกครั้งเพียงแต่บอลเพลิงในครั้งนี้กลับฉาบไปด้วยแสงหลากสีราวกับดวงตะวัน มาแล้ว เจียงเทียนหลูตะโกนลั่นมันยกมือสองข้างขึ้นสูงปราณสีดำทมิฬจำนวนมหาศาลปะทุออกมาจากร่างปราณเหล่านั้นโคจรรอบมือก่อนก่อตัวเป็นกรงเล็บขนาดใหญ่ที่ปกคลุมด้วยเกล็ดสีดำมันใช้กรงเล็บสีดำคลุมร่างของมันไว้ ผู้เชี่ยวชาญของนิกายปีศาจโบราณคนอื่นๆเองก็ปลดปล่อยพลังที่ราวกับไร้ที่สิ้นสุดออกมาต้านทานพลังของความทุกข์ตรมแห่งนิพพานเช่นเดียวกัน บอลเพลิงในครั้งที่3นี้รุนแรงยิ่งกว่า2ครั้งที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงที่เห็นพลันแตกตื่นเขาเร่งเคลื่อนกายไปหาเจียงเทียนหลูก่อนเข้าไปหลบภายใต้กรงเล็บคู่ยักย้ายของมัน เจียงเทียนหลูโกรธแค้นอย่างที่สุดเฉินเซี่ยงสังหารบุตรชายของมันสังหารผู้อาวุโสทั้ง4ของมันด้วยพิษทำลายสุสานของมันทั้งยังเป็นเหตุให้ศิษย์ชั้นยอดของมันกว่า 2,000 คนตกตายแต่นี่กลับยังหน้าด้านมาลี้ภัยกับมันอีก เจียงเทียนหลูอยากจะถีบเฉินเซี่ยงออกไปให้มหาภัยพิบัติสังหาร หยุดคิดเลยการจู่โจมครั้งที่3นี้ต้องรุนแรงกว่าครั้งที่1และ2แต่ข้าเชื่อว่าเจ้าสามารถช่วยให้ข้ารอดพ้นไปได้และถ้าเราทำแบบนั้นได้จริงเราก็จะกลายเป็นผู้มีชื่อเสียงของโลกบางทีตระกูลโหมอะไรนั่นอาจจะยอมหมอบกราบแทบเท้าเจ้าเลยก็ได้เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง เฉินเซี่ยงแอบอยู่ใต้กรงเล็บของผู้อื่นอย่างหน้าไม่อายเมื่อบอลเพลิงเริ่มร่วงหล่นลงสู่พื้นเขาจึงเร่งโคจรทักษะเพลิงพระเจ้าเตรียมพร้อมกับเพลิงที่กำลังจะจู่โจมในไม่ช้า ทันทีที่บอลเพลิงสัมผัสพื้นเสียงระเบิดที่รุนแรงดังขึ้นเป็นชุดคลื่นเปลวเพลิงในครั้งนี้รุนแรงกว่าครั้งก่อนส่งผลให้ผู้เชี่ยวชาญที่อ่อนด้อยตกตายในทันทีระยะความเสียหายในครั้งนี้กินวงกว้างกว่าเดิมแม้ทั้งหมดจะอยู่ในส่วนลึกของโลกปีศาจแต่ยามนี้กลับไม่เป็นเช่นนั้นเพราะพื้นที่รอบข้างกว่าพันลี้ในยามนี้กลับกลายเป็นโล่งเตียนทั้งหมด หลังจากที่ตะวันเพลิงทองคำให้กำเนิดบอลเพลิงลูกที่3ขนาดของมันก็ปรับตัวเล็กลงเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเขาพลันด่าทอมันถึงมันจะมีขนาดเล็กลงแต่มันก็ยังใหญ่และอัดแน่นไปด้วยพลังงานมหาศาลจริงอยู่ที่แต่ละการจู่โจมของมันจะเผาผลาญพลังงานไปไม่น้อยแต่ด้วยขนาดของมันย่อมไม่ทราบว่าต้องเผชิญกับการจู่โจมอีกสักกี่ครั้ง เฉินเซี่ยงแอบอยู่ภายในกรงเล็บของเจียงเทียนหลุนหูอย่างปลอดภัยแต่นั่นกลับทำให้มันโกรธแค้นแทบกระอักโลหิต มันคาดไม่ถึงว่ามันจะต้องมาช่วยเหลือศัตรูอันดับหนึ่งของนิกายปีศาจโบราณ ต่อให้มันและผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆรอดไปได้แต่ความแข็งแกร่งของนิกายก็ลดลงมหาศาลต้นเหตุของทั้งหมดย่อมเป็นเฉินเซี่ยง เจ้ามองหน้าข้าทำไม ดูนู่นลูกต่อไปกำลังจะมาแล้ว เมื่อเห็นสีหน้าโกรธเคืองของเจียงเทียนหลูเฉินเซี่ยงจึงเร่งกล่าว รู้แล้วไม่ต้องมาสอน ประสบการณ์การก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานของข้ามีมากกว่าเจ้า ฮึ่มข้าละอยากฆ่าเจ้าเสียตั้งแต่ตอนนี้ เจียงเทียนหลูตะโกนขึ้นด้วยความโกรธ งั้นก็พยายามเข้าหลักข้าว่าเราต้องรอดะเฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวแต่รอยยิ้มของเขายิ่งทำให้เจียงเทียนหลูโกรธมากขึ้น ความทุกข์ตรมแห่งนิพพานยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องบอลเพลิงยักย้ายที่เข้าจู่โจมดูราวกับไร้สิ้นสุด ผ่านไปถึง1วันภัยพิบัติยังคงไม่สิ้นสุดแม้ตะวันเพลิงทองคำจะมีขนาดเล็กลงแต่อานุภาพของการจู่โจมยังน่าสะพรึงกลัวไม่เปลี่ยน แต่นั่นก็ทำให้เฉินเซี่ยงนับถือนักสู้ในขอบเขตนิพพานเหล่านี้หากได้ต่อสู้กันจริงๆเฉินเซี่ยงคงไม่ต่างมดและถูกขยี้ตายในฝ่ามือเดียว ยามนี้ผู้เชี่ยวชาญของนิกายปีศาจโบราณเหลือเพียง25คนเท่านั้นเฉินเซี่ยงเข้าใจแล้วว่าเหตุใดเหล่านักสู้ในขอบเขตนิพพานถึงไม่กล้าเผชิญกับความทุกข์ตรมแห่งนิพพาน นั่นเพราะอานุภาพของมันน่ากลัวเกินไปหากเฉินเซี่ยงไม่ได้เจียงเทียนหลูและเกราะเทพเต่าทมิฬป่านนี้เขาคงตายไปแล้ว หากพึ่งพาเพียงโลหิตมังกรหยกและไร้ซึ่งสิ่งป้องกันใดๆเฉินเซี่ยงคงได้หายไปจากโลกนี้ในพริบตา ผ่านไปอีกวันตะวันเพลิงทองคำเหลือขนาดเท่ากำปั้นเหล่าผู้เชี่ยวชาญของนิกายปีศาจโบราณล้วนผ่อนคลายลงมาก ในที่สุดพวกมันก็เอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติในครั้งนี้ได้พวกมันตื่นเต้นและคิดว่าโชคดีที่ภัยพิบัติที่ไม่ได้จู่โจมพวกมันตรงๆพลังงานส่วนใหญ่ล้วนไหลลงสู่พื้นโลกเหลือเพียงคลื่นเพลิงเท่านั้นที่จู่โจมพวกมันแต่นั่นก็น่ากลัวอยู่ดี ยามนี้เฉินเซี่ยงถอยห่างออกจากผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นทำให้เจียงเทียนหลูและคนอื่นๆแอบด่าทอก่อนหน้านี้เขายังมาอาศัยลี้ภัยกับพวกมันแต่ตอนนี้กลับถอยห่างไปไกลจากสายตาของพวกมันที่จับจ้องหากเมื่อความทุกข์ตรมแห่งนิพพานสิ้นสุดพวกมันต้องลงมือแน่ แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันกลับคิดว่าเฉินเซี่ยงไม่น่าจะพ้นไปจากความทุกข์ตรมแห่งนิพพานหรือต่อให้รอดชีวิตพวกมันก็ไม่มีทางปลอดเฉินเซี่ยงหลบหนี ยามนี้จู่ๆตะวันเพลิงทองคำกลับสั่นเทาแม้ขนาดของมันจะเล็กมาก แต่มันยังอัดแน่นด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวตะวันเพลิงทองคำเปล่งแสงหลากสีกระทั่งให้กำเนิดบอลเพลิงทองคำขนาดยักษ์ย้ายอีกครั้ง คนพวกนั้นยังไม่ตายคาดไม่ถึงว่าพวกมันจะไปรวมตัวใกล้กับการก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานของผู้อื่นต่อให้เป็นหมื่นปีที่แล้วก็ไม่มีผู้ใดกล้าทำแบบนี้เว้นแต่พวกมันนี่แหละผู้ชมที่อยู่ห่างไกลออกไปกล่าวในช่วง2 วันที่ผ่านมาพวกมันล้วนเฝ้าจับตามองมหาภัยพิบัติ อีกไม่นานมหาภัยพิบัติก็จะสิ้นสุดแม้คนเหล่านั้นจะเหลือไม่มากแต่พวกมันจะได้ชื่อเสียงเกียรติยศ คนมากมายจับจ้องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากสถานที่ห่างไกล พลังที่ตะวันเพลิงทองคำปล่อยออกมาจู่โจมนั้นสร้างหลุมลึกกินวงกว้างกว่าพันลี้หากพลังจู่โจมมุ่งเข้าสู่ร่างกายของคนโดยตรงต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตสวรรค์ก็ไม่รอด แล้วการจู่โจมก็ผ่านไปแต่มิติโดยรอบบริเวณพื้นที่ของความทุกข์ตรมแห่งนิพพานยังคงถูกปิดกั้นตะวันเพลิงทองคำลดขนาดเหลือเท่าเมล็ดถั่ว ตอนนี้แหละ เฉินเซี่ยงเคลื่อนไหวราวกับลำแสงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็วเมื่อเข้าใกล้ตะวันเพลิงทองคำเฉินเซี่ยงอ้าปากแล้วโคจรทักษะปีศาจกลืนกินดูดกลืนมันเข้าไปในท้อง ผู้เชี่ยวชาญที่เห็นเหตุการณ์ต่างตกตะลึงและปากอ้าค้างจนกล่าวไม่ออกคาดไม่ถึงว่าเฉินเซี่ยงจะกลืนความทุกข์ตรมระลอกสุดท้ายเข้าไปแต่ไม่นานพวกมันก็เข้าใจตะวันเพลิงทองคำที่เหลือขนาดเท่าเมล็ดถั่วก็คือเมล็ดพันธุ์ตะวันเพลิงทองคำตะวันเพลิงทองคำขนาดยักษ์ย้ายเป็นผู้ให้กำเนิดเมล็ดพันธุ์นี้และยามนี้เมล็ดพันธุ์นั้นก็ไร้ซึ่งอันตรายทั้งยังเป็นสุดยอดสมบัติล้ำค่า ไอเด็กบัดซบนี้เจ้ากล้ากินเมล็ดพันธุ์ที่มีอำนาจสวรรค์งั้นเหรอ เจียงเทียนหลูตะโกน ท่านประมุขมันคือสมบัติล้ำค่ามันสมควรให้กำเนิดจิตวิญญาณเพลิงได้ชายชราคนหนึ่งกล่าวขึ้นยามนี้พวกมันสัมผัสได้ว่าพลังมิติที่ปิดกั้นรอบด้านได้สลายตัวแล้วการเดินทางในครั้งนี้ทำให้พวกมันสูญเสียใหญ่หลวงกระทั่งเหลือผู้รอดชีวิตเพียง25คนเท่านั้น หลังจากที่เฉินเซี่ยงกินเมล็ดพันธุ์ตะวันเพลิงทองคำเข้าไปเขาก็โคจรทักษะเพลิงพระเจ้าเข้าหลอมและผสานมันเข้ากับจิตวิญญาณเพลิงจักรวาลของเขาความทุกข์ตรมแห่งเพลิงที่เกิดจากคนจำนวน 2,000 คนทำให้เมล็ดพันธุ์ตะวันเพลิงทองคำถือกำเนิดของสิ่งนี้นับว่าล้ำค่าเกินจินตนาการกระทั่งทำให้เฉินเซี่ยงคิดว่าเขาอาจจะใช้เพลิงสวรรค์ได้ เฉินเซี่ยงมอบชีวิตของเจ้ามา เมื่อมหาภัยพิบัติผ่านไปเพลิงแห่งความโกรธแค้นที่เจียงเทียนหลูสะกดไว้ก็ปะทุมันจ้องมองเฉินเซี่ยงแววตาอาฆาตแม้ยามนี้ปราณภายในร่างของมันแทบไม่เหลือแต่นั่นก็พอให้สังหารเฉินเซี่ยงอีกอย่างที่นี่ยังมีผู้เชี่ยวชาญของนิกายปีศาจโบราณอีกกว่า24ชีวิต เฉินเซี่ยงสงบนิ่งแต่เมื่อเขานำประตูมงกุฎสวรรค์ออกมาจู่ๆท้องฟ้าเบื้องบนกลับปรากฏแสงสีทองเจิดจ้าเข้าปกคลุมเจียงเทียนหลูและผู้เชี่ยวชาญของพวกมัน นี่มัน มารดามันเถอะพวกมันกำลังก้าวข้าม เป็นไปได้ยังไง เฉินเซี่ยงประหลาดใจพลางจ้องมองเหล่าผู้เชี่ยวชาญของนิกายปีศาจโบราณที่กำลังหายไป เมื่อมหาภัยพิบัติจบหลงเหล่าผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ไกลออกไปหวังจะเข้ามาดูสถานการณ์แต่เมื่อพวกมันเห็นฉากที่เกิดขึ้นพวกมันถึงกับแข็งค้างหากความทุกข์ตรมแห่งนิพพานเกิดขึ้นเวลากลางวันนั่นหมายถึงการก้าวข้ามจากโลกปีศาจไปยังแดนสวรรค์ปีศาจเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เหล่าผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ไกลออกไปเฝ้ามองด้วยความอิจฉาแม้พวกมันจะมีชีวิตมาอย่างยาวนานแต่นี่กลับเป็นครั้งแรกที่พวกมันได้เห็นฉากที่ผู้คนก้าวไปยังแดนสวรรค์ปีศาจ แม้เฉินเซี่ยงไม่เข้าใจการก้าวข้ามของผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นแต่เขาคิดว่าอาจเกี่ยวข้องกับมหาภัยพิบัติที่เพิ่งจะเกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงโบกมือลาทั้งรอยยิ้มให้กับผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกนะเดินทางดีๆด้วยล่ะ ฮ่าฮ่าไม่ต้องคิดถึงข้าหรอกนะตอนนี้พวกเจ้ากำลังจะก้าวไปยังแดนสวรรค์ก้าวไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวไปสู่สภาพแวดล้อมที่ดีกว่าที่พวกเจ้าทุกคนก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่ก้าวได้สำเร็จเจ้าควรจะดีใจนะจำไว้ว่าไม่ต้องขอบคุณข้าทั้งหมดเป็นเพราะความพยายามของพวกเจ้าเองขอให้มีความสุขนะ เจียงเทียนหลูนั้นโง่เขลามันยกพวกหมายสังหารเฉินเซี่ยงในช่วงที่เขากำลังจะก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานกระทั่งทำให้เกิดมหาภัยพิบัติขึ้นแม้พวกมันจะก้าวผ่านมหาความทุกข์ตรมแห่งนิพพานได้สำเร็จแต่พวกมันก็ต้องก้าวไปยังแดนสวรรค์โดยที่ไม่สามารถสังหารศัตรูได้ดังหวังกระทั่งยังถูกศัตรูหัวเราะเยาะที่สำคัญมันยังเสียศิษย์นิกายและผู้เชี่ยวชาญไปเป็นจำนวนมาก แม้การก้าวไปยังแดนสวรรค์ปีศาจจะนับเป็นเรื่องดีแต่นั่นก็ทำให้พวกมันโศกเศร้าพวกมันต้องสะกดความโกรธไว้ทำให้ความรู้สึกต่างๆมากมายผสมปนเปยิ่งเมื่อได้เห็นเฉินเซี่ยงหัวเราะเยาะและกล่าวคำซ้ำเติมพวกมันยิ่งโกรธแค้นพวกมันหวังจะฉีกเฉินเซี่ยงให้เป็นชิ้นๆแต่ด้วยพลังที่แผ่ลงมาจากฟากฟ้าทำให้พวกมันไม่อาจขยับเคลื่อนไหวได้ ยามนี้เฉินเซี่ยงเองก็สัมผัสได้ว่ามีผู้เชี่ยวชาญมากมายอยู่ไม่ไกลนักเขาจึงไม่กล่าวต่อแล้วเปิดใช้ประตูมงกุฎสวรรค์เพื่อเดินทางไปยังสถานที่ปลอดภัยเขาสามารถก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานได้สำเร็จ ดังนั้นร่างกายของเขาจะถือกำเนิดใหม่เขาต้องใช้สถานสงบเพื่อเตรียมรับการเปลี่ยนแปลง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ